ปิดท้ายคลิปชิมาบาระด้วยหมู่บ้านซามูไรค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือเสียงคนจีนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบ้านหลังแรกที่เราเข้าไปแล้วเราจะเจอเลย บีก็ไม่แน่ใจว่าบ้านมีอายุกี่ร้อยปีแล้ว แต่ว่ายังคงสภาพแบบสวยงามมากเลยนะคะ มันที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้มีแค่บ้านหลังเดียวก็คือเป็นบ้านซามูไรทั้งหมู่บ้านเลย ถ้าเข้ามาในซอยนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านโบราณเกือบทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ บางบ้านก็ทำการบูรณะไปแล้ว บางบ้านก็ยังมีคนอาศัยอยู่ อาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าคนมาซื้อต่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ บีชอบในตัวบ้านเขามากทุกคน พอมองแล้วมันจะเหมือนกับหนังสมัยก่อน บ้านญี่ปุ่นมันจะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ มันสามารถถอดออกได้ก็คือทะลุกันหมดทุกห้องเลย ประตูแบบนี้สำหรับบี บีคิดว่าข้อเสียก็คือมันล็อกไม่ได้ บีชอบดูละครสั้นของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ามิโตโกโมะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม บีดูทุกวันเลยนะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสถ้าบีจำไม่ผิดนะ วันศุกร์จะไม่มี อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้าห้องอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่นอกบ้านของซามูไร ทีแรกบีคิดว่าห้องน้ำเปิดเข้าไปเอาไม่ใช่ แล้วอีกสถานที่หนึ่งที่โด่งดังมากของที่นี่ก็คือปลาคาร์ฟ ที่ตรงนี้มีชื่อเสียงมากในชิมาบาระ เป็นแม่น้ำที่ใสสะอาด เป็นแม่น้ำเล็กๆ น้ำใสสะอาดมาก ในสมัยก่อนมีปลาคาร์ฟเยอะมากเลยนะคะ บีไปดูรูปมาแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมถึงมีนิดเดียว ทุกคนที่มาเห็นไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือใครก็แล้วแต่เขาก็พูดว่ามีแค่นี้หรอ เขาก็พูดเหมือนบีหมดทุกคนเลย ถนนเส้นนี้ก็คือห้ามรถเข้านะคะ เส้นที่เราต้องเดินไปดูปลาคาร์ฟ ดูแม่น้ำข้างบ้านเขาค่ะ ใสมาก บีเห็นคนญี่ปุ่นเอา iPhone จุ่มลงไปแล้วก็ไปถ่ายคลิปในน้ำ บีอยากทำมากแต่บีไม่กล้าทำ บีก็ไม่รู้ด้วยว่า iPhone 14 Pro Max มันกันน้ำได้ไหม มันสามารถถ่ายในน้ำได้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปลาคาร์ฟส่วนใหญ่จะมาออกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเย็น มันมีร่ม มันมีศาลาให้อยู่ แต่ที่อื่นนะมันมีแสงแดด ปลาคาร์ฟมันก็เลยไม่ค่อยอยู่ มันว่ายแป๊บแป๊บเดียวมันก็กลับเข้ามาอยู่ในร่มอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ที่บีไปมาทั้งหมดนะทุกคน บีหลงรักหมู่บ้านซามูไรมากที่สุดเลย แต่บียังเดินหมู่บ้านซามูไรไม่หมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแบตบีหมด แบตมือถือหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ คลิปนี้ก็เลยมีหมู่บ้านซามูไรให้ดูแค่สองหลังเท่านั้นเอง ก่อนกลับบีกับสามีก็ไปแวะอุดหนุนผักของชาวบ้านมาด้วยค่ะ ส่วนศาลเจ้านี้พอเดินเข้าไปแล้วก็เหมือนอยู่อีกยุคนึง แต่พอเดินออกมาแล้วมันก็เป็นยุคปัจจุบัน ภูเขาข้างหลังนั้นก็คือภูเขาไฟที่เคยระเบิดเมื่อก่อน ศาลเจ้าตรงนี้บังเอิญนะคะ เป็นการบังเอิญที่บีขับรถผ่าน บีก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่ง มันเป็นทางผ่าน บีจะกลับบ้านแล้ว บีก็เลยมาเจอ นี่ค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ ภูเขาไฟเมื่อก่อนที่เคยระเบิดไปก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ท้องฟ้าสวยงามมากทุกคน วันที่บีไปบีดีใจมากที่ฟ้าเปิด